จักสิจังไดดอก
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
เอาทางไหวนะ
ป้า ป้าออนก็เตรียมแตงนะคะ ใส่ตะกร้าให้ย่าพาแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะคะย่าพาอีหยังกินกินหมากอีกแล้ว
ไม่ก็กินตัวเนาะ นักสร้างว่าเถอะ ขาดบ่ได้อันนี้
<laughs> โอ้ยเนาะกระโพดกระโพมงโมมักแตง
เอาใส่ถุง นี่
เฮ้อ
เอาถังไว้
เออขอกระเจ้าทางออกนะแม่เออ คือพวกกินรอดขวดอันนั้นน้ำสปอนเซอร์นั่นนะ
บ่ยิ้มแล้วเอามากินเฮือน
โอ้ยน่า
เอาไปแช่เย็นจ้ะ
ซื้อเอ็มให้แล้วกินแต่เอ็มเอ็มร้อยพันอันสปอนเซอร์พันยังกินแต่เอ็มขวดเดียว อืม
บอกว่าอิ่มเลยกินบ่ได้กินบ่ลง
อืมอืม ผักหอมเอาไปใส่แกงขี้เหล็กพ่อแม่พี่น้อง นะ ใส่หอใส่ใส่แกงขี้เหล็กอัน
อืมทำใจบ่หอยค่ะ อันหอยเขียวนี่มากำนี่นี่
ต้นผักนี่ก็เก็บไปอีกแล้ว
อ้าวก็เอาไปใส่อ้อมขี้เหล็กกันอยู่
บ่ผักอันไหนแม่ขึ้นช่ายฮะ
ผักอะไรนับไปให้แม่นางแล้วอยากได้ไปปลูก
บ่โอ
อืม้ ก็พอแต่จะนั่งน้ำเพลินเนาะเพิ่นได้เอาไปให้เพิ่นตัว
อืม
หลาย
อืม
แกะย้ายออกลูกผักหอมเพิ่นก็ได้
อืม
ผักหอมถลายมันได้นานนี่ก็ได้
อืม
ขยายออกต้นใหญ่ๆว่าขายกัน
อืม
แล้วเราซื้อในเหี่ยวไปสิ
อืม
เรามาใส่ กระเป๋าไว้โอ้มันใหญ่เลย ก็ตลาดก็ได้ว่า เป็นสายมั้ย
อืม แม่ขายไปโลด ขายไปโลดสองหน่วยสิบบาทก็ได้มักแตงเจ้า มันหน่วยใหญ่ๆเจ้าก็ขายสองหน่วยสิบบาทเด้อแม่เด้อ
โอ้ยจะละ ก็มืออื่นหัวเข้า
ถ้าหน่วยใหญ่ก็ได้สี่หน่วยยี่สิบบาท มักแตงนั่นหรือว่าหาหน่วยยี่สิบเจ้าก็ขายโลดเออ พอมาเบิ่งลูกมักแตงแล้วหาหน่วยยี่สิบบาท เออหาหน่วยยี่สิบ มักแตงนี่มันหน่วยใหญ่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมีแต่เนื้อได้นี่พ่อแม่พี่น้องเลยเออ ตำหน่วยหนึงก็เหลือแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องครอบครัวหนึ่ง นี่ก็ผักอีตูใบแมงลัก เก็บไปใส่แกงขี้เหล็กมื้อแลง อืม
เอามาใส่ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวมันนะ
นี่เด้ข้อยก็แต่งให้เจ้านี่สิเป็นนักหยังแม่นี่เด้
มาอันนี้นะปูบกีน นี่เราใจ
ข้อยแต่งให้เจ้าแล้วนี่บัดนี้ข้อยจะผักหอมขึ้นทั้งหน้าให้เจ้าแล้วแม่นี่เอาผักหอมบัวนี่แม่ นี่นี่ข้อยจะผักหอมบัวนี่ขึ้นใส่ตะกร้าหน้านี่ให้เจ้าบัดนี้นี่นี่ ข้อยเคลียร์มาข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนี่ก็สิมีนี่ล่ะนี่นี่นี่ เตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็มีถุงแน่มีบักแตง เอออันนี้ก็ขวดสปอนเซอร์นี่ก็ได้เอาเมื่อกินว่าซั่นใส่ตู้เย็นกินว่าซั่นเออนี่ มักแตงมักแตงมือนี่ย่าพาเก็บมักแตงออกตลาดมือนี่ อืม ไว้คือหยังในเวลา
หาละอันนั้น
อืม
โอ้ยกูว่าเอามาแกงมาใส่ข้างสีนั่นมันต้องเกึ่งกัน
เกิ้งอยู่ดอกแม่เกิ้งอยู่
ใช้ละถุงยางเอามาใส่
ใส่เลยนี่ใส่เลยใส่เลย เอาขึ้นมา นี่นี่ ให้ดีเออนี่ ใส่แบบนี้ละคุณยายเป็นบ่เป็นหยังดอก
หาละเอามาใส่นี่ให้คนนะถุงยางก็แล้วมีใส่
นะ หืม
คือดินคือกูออกบ่ละนี่
เออนั่นละใส่หันละดีๆใส่เลยนี่
โอ้ย
บ่เป็นหยังมันบ่บ่มันบ่ตายง่ายๆเด้ต้นอันนี้ต้นขึ้นทรายนี่
อืมบ่เป็นหยังจักอย่าง
เออ โอเคเอาเอาเคลื่อนดู
สิย้ายถุงน่ะเอาออกไปใส่ละบ่
ทุ่งอะไรคุณเด้อยู่ในตะกร้านี่นี่ เออ
ก็เก็บใส่ถุงหมดแล้วมาเก็บ
เอา เอาบังดู
ใส่ถุงนี่ ก็ไม่คุยจะได้ ขายสะไปเลย
ไม่ยังสิเก็บใส่ถุงเลยบ่
เออตอนนี้คุยจะ ขายว่ะ
อันหน่วยใหญ่นะไว้ให้ตุพองเด้อไว้ให้ตำให้ตุพองกินเด้
โอ้ ย
อืม
ขายแม่มันเบิดเลยแหละ
เอาคือวางสั่นบัดนี้
อืม
เอฟ ซี เอ้ยฟังมาโดดแม่ลุงพล
ตอนนี้ผู้ซื้อ
<laughs> ขายแม่อันเบิดแล้วว่าสั่นว่าเพื่อมีคนซื้อว่าสั่นเอา
อืม อืม
ก็คือว่าขายบ่ยากซะดอก
เอาบ่ยากก็คือจังไดแหละก็จะเพิ่นจะซื้อน้ำทางก็จังว่าใส่ถุงไปเลย
อืม คนน่ะใส่ถุงน้ำทางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าไงจ้ะ
จักหน่วยละนี่ สี่หน่วยเออสี่หน่วยละยี่สิบบาทแม่นี่แม่นนี่นะถุงละยี่สิบแม่นแล้ว
จ้ะ
แม่นแล้วนี่ถุงละยี่สิบเด้อแม่เด้อ
โอ้ยจังละ มันบ่เคยได้
ขายถุงละยี่สิบเลยแม่ เออพอได้ค่ามาค่าผู้เจ้านี่ถุงละยี่สิบกันสี่หน่วยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเอ้ยอืม อืม ได้หกสิบบาทนี่แม่
อืม
จักหน่วยละนี่นี่ ห้าหน่วย
มันผู้ซื้อก็เอามาหอมแห้งก็จัง
อืม
กิน
อืม
แต่มันผู้ซื้อนำทาง
อืม เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องย่าผ้ากำลัง กำลังเฮ็ดหมักแตงใส่ถุงเฮ็ดถุงละยี่สิบบาท สี่หน่วยห้าหน่วยแม่หน่วยใดมันใหญ่กะสี่หน่วยหน่วยใดน้อยก็เฮ็ดห้าหน่วยยี่สิบบาทเด้อแม่เด้อ พอได้ค่าหมากค่าผู้เจ้ามือนี่เออ กะเอาแค่สามถุงกับพ่อคุณยายนะหันเหลือก็เอาไว้ให้กินเฮา เออ ถุงละยี่สิบพันละ เฮาเคยซื้อเพิ่นกินอยู่ถุงละยี่สิบเท่าใดเท่าใดก็ได้ อืม อืม โอ้บ่แม่นหลายปะโทบ่ถุง
โอ้ยมันบ่ไรล่ะ
เอา ขายถุงละยี่สิบบาทเด้อคุณยายเด้อ
เฮาก็บ่เคยจะเกลือเนาะการคนกินอันนี้ที่หน่วยนึงอาจจะกินอีก ต้องไปสั่งสิ่งนะจับใส่ไว้ซื้อ
เออ เออเออเอาไปสั่งก็ไปสั่งแหละ
ยังพอกัน
อืม
ถ้ามีผู้อยากเอาก็
แม่นแม่นแม่นความเจ้าล่ะสั่งสิ่งแหละมันทอกันเดี๋ยวเพิ่นจะว่าอั่น
ขาย
บ่บ่นั่นกันเนาะบ่เกิ่งกันเนาะแม่เนาะเออเอาไป ค่อยๆเด้ออย่าเฮ็ดล่มเด้อ อืมพอดีเลยนั่น เอา
โอ้ย แซงที่ลูกไว้ข้าง
เดี๋ยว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 
กูบอกพอตู้อัน
เดี๋ยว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 ใกล้แล้วใกล้สิกัน เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง
บ้านได้ขายอยู่มันสิซ้ำก่อนอยู่เดียว
เอาเกิ่งแล้ว
แล้วบรรลุเรียนเห็นมันสิเลย
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังง่ายๆล่ะเอา
กูบอกแล้วเฮ็ดใหม่แต่จะบ่เฮ็ดได้สิ
มันเกิ่งแล้ว มันเกิ่งแล้วแม่ไปฮะนี่ เกิ่งแล้วล่ะคุณยายเออเกิ่งแล้วเกิ่งแล้วไปค่อยไป
ตาก็
เกิ่งแล้วโอเคแล้ว ขาตั้งมันเอาขึ้นจับเจือนะขาตั้งนั่น อ้าว
กูยังว่าตัวจะสิตัว
ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ตะกร้าหมักแตงหล่นลง หัวเราะไส้แข็งเลยพ่อแม่พี่น้อง ป้าก็เก็บใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพาก็กลับเรียบร้อยแล้วส่วนป้าก็จะมาขุด แปลงผักนะคะแปลงผัก ปลูกหอมให้คุณย่าพาก่อน นี่นะคะ ป้าก็จะมาขุดแปลงหอม จะปลูกหอมนี่นะคะที่ย่าพาเอามานะคะเป็นหอมที่เขากิน เขากินดอกนะคะย่าพาบอกว่าหอมดอก จะออกดอกแล้วก็เก็บดอกกินเนาะ นี่นะคะก็มีดอกด้วยนะคะนี่นะคะเป็นลำเขาเก็บเอาแล้ว เรามาปลูกขยายพันธุ์ อีกรอบนึงนะคะ ป้าออนก็จะรีบทำนะคะ ให้เสร็จก่อนหกโมงนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ